สวัสดีครับ ครับ กับพบกับมาดอีสาน channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเอาวิ่งบนนะครับตัวเดียวนะครับ สามสูตรนะครับ วิ่งบนตัวเดียวสามสูตรลงให้เบิ้งเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปพบกับคำเตือนก่อนครับ คำเตือน สูตรหวยที่จัดทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางคิดตามหลักคณิตศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่การันตีว่าจะมาหรือเปล่าโปรดใช้วิจารณญาณมีสติถ้าไม่อยากเสียเงินให้ดูเฉยๆทางช่องไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกกรณีใช้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ครับกลับไปพบกับสูตรกันเลยครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรแรกนะครับ สีนำเสนอกันนะครับ คือว่า แสนนะครับหลักแสนเนี่ย บวกพัน คูณสองนะครับ แล้วก็บวกร้อยบนนะครับ แล้วก็บวกสิบบนนะครับ แล้วก็บวกสิบล่างนะครับ สอล้อนี่สิบล่างนะครับสอข้อสิบครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็บวกหกคงที่ครับ เท่ากับ x นะครับ วันที่หนึ่งเดือนกันยายนนะครับ ได้หานะครับ ออกเก้าสามหาครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณออกมานะครับวันที่สิบหกกันยายนนะครับได้เจ็ดครับออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดก็มาในหลักสิบนะครับ งวดถัดมาครับ วันที่หนึ่งตุลานะครับ คำนวณในเจ็ดนะครับ ออกมาก็สามเจ็ดสองนะครับเจ็ดก็ มาในตำแหน่งของหลักสิบ บนนะครับ สิบหกตุลานะครับ คำนวณออกมาได้สามนะครับ เลขออกศูนย์สามเจ็ดนะครับสามก็มาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ งวดถัดมาครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ คำนวณออกมาได้หนึ่งนะครับ เลขออกนะครับเจ็ดหกหนึ่งนะครับหนึ่งกับมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนครับ คำนวณออกมาได้สองนะครับ สองเลขออกสองห้าแปดนะครับสองกับมาในตำแหน่งของหลักร้อย บนนะครับ งวดถัดมาครับ คำนวณออกมาได้ห้านะครับ เลขก็ออกสองสามห้านะครับ ห้ากลับมาในตำแหน่งของ หลัก หน่วยบนนะครับ งวดนี้ครับ คำนวณออกมาได้ห้านะครับ สูตรแรกนะครับได้ห้านะครับ ย้ำนะครับแสนบวกพันคูณสองนะครับ บวกร้อยบนนะครับบวกสิบบนสิบล่างนะครับสิบครั้งที่สี่บวกหกนะครับ คำนวณออกมาได้ห้านะครับสูตรแรกนะครับ ได้ห้า มาเบิ่งสูตรที่สองกัน ครับสูตรที่สองกัน สูตรที่สองนะครับ วิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ สูตรที่สองนะครับ ใส่หลักแสนคูณสองนะครับบวกกันสองครั้งนะครับบวกหน่วยล่างนะครับบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสองนะครับ บวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหน่วยครั้งที่สองบวก ร้อยครั้งที่สามแล้วก็บวกหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไรก็เท่า x นะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนกันยายนนะครับได้เก้านะครับออกเก้าสามห้านะครับงวดถัดมาได้เจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ งวดถัดมานะครับได้สองนะครับ สามเจ็ดสองนะครับ งวดถัดมาครับได้ศูนย์ครับศูนย์ ได้ออกศูนย์สามเจ็ดนะครับงวดถัดมานะครับ คำนวณได้หนึ่งนะครับออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้สองนะครับ ออกสองห้าแปดนะครับสองกับมาในตำแหน่งของหลักลอยนะครับ งวดถัดมาครับคำนวณได้หานะครับเลขออกสองสามหานะครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ครับคำนวณออกมาได้หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับพี่น้องไปคำนวณเบิ่งเบิ่งเองนะครับ อันนี้ผมคำนวณออกมาได้หนึ่งนะครับ สูตรก็อยู่นี่ครับแสนคูณสองบวกหน่วยล่าง หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สามบวกหกคงที่นะครับออกมาได้หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับ ไปเบิ้งสูตรที่สามกันครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ สูตรแสนคูณสองนะครับบวกสิบบนนะครับบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยครั้งที่สามนะครับ บวกสิบครั้งที่สามนี่คูณสองนะครับบวกแปดคงที่นะครับผลลัพธ์ได้เท่าใดเท่า x นะครับ หนึ่งเดือนกันยานะครับคำนวณได้เก้านะครับออกเก้าสามห้านะครับ ถัดมานะครับได้เจ็ดนะครับออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับได้เจ็ดนะครับออกสามเจ็ดสองนะครับ ถัดมานะครับ คำนวณได้สามนะครับออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ ถัดมานะครับออกเอ้คำนวณได้หกนะครับออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับหกก็มาในตำแหน่งของหลักสิบนะครับ งวดถัดมาครับแปดครับ คำนวณได้แปดนะครับออกสองห้าแปดนะครับแปดก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้สามนะครับออกสองสามห้านะครับ งวดนี้ครับแสนคูณสองบวกสิบบนหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สามคูณสองบวกแปดนะครับคำนวณออกมาได้แปดนะครับ คำนวณออกมาได้แปดนะครับ แล้วก็ มาเบิ้งนะครับ เรามาเทียบกัน ถึงสามเลย นะครับ ครับ มาเบิ้งนะครับมาเทียบกันเบิ้งนะครับ สูตรแรกได้ห้านะครับ ที่สองก็ได้ห้านะครับ สูตรที่สามนี่ได้เก้าครับ ได้เก้าครับออกเก้าสามห้านะครับเก้าสามห้านะครับ มาเบิ้ง สูตรที่ งวดถัดมาครับ ได้เจ็ดครับ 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 ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดชนถึงสามสูตรเลยครับงวดถัดมาครับสูตรแรกได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สองได้สองนะครับ สูตรที่สามได้เจ็ดนะครับ เลขออกสามเจ็ดสองนะครับสามเจ็ดสองนะครับ งวดถัดมาครับสูตรแรกได้สามครับ สูตรที่สองได้ศูนย์ครับ สูตรที่สามนี่ก็ได้สามนะครับเลขออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ งวดถัดมาครับ ได้หนึ่งนะครับ ที่สองก็ได้หนึ่งครับ ที่สามก็ได้หกนะครับเลขออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับ บ่ใช่กับไก่เคียงครับ แต่จับตดได้เลยครับ ออกหกหนึ่งตรงๆนะพี่น้อง งวดถัดมาครับ ได้สองครับ สูตรที่สองนี่ได้สองครับ สูตรที่สามนี่ได้แปดครับเลขออกสองห้าแปดนะครับใส่คู่โต๊ดนะครับหลักร้อยนะหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับสองห้าแปดนะครับ งวดถัดมาครับ สูตรแรกได้ห้าครับ สูตรที่สองก็ได้ห้าครับ สูตรที่สามได้สามนะครับ เลขออกสองสามห้านะครับ สังเกตว่าถ้าชนกันนะครับถ้าชนกันทั้งสองสูตรทั้งสี่ทั้งสี่นะครับทั้งสี่นะครับ เด่นมาเลยครับ มางวดนี้ครับ สูตรแรกได้ห้านะครับ สูตรที่สองได้หนึ่งครับ สูตรที่สาม ได้แปดนะครับ จับเลยครับ ห้าหนึ่งแปดเลยครับ หรือแปดหนึ่งห้าไปจังสี่ครับ สามตัวเลยครับ ชุดเดียวเลยครับวัดวัดใจเลยครับ แปดหนึ่งห้าไปสี่ครับแปดหาหนึ่งสี่ครับ หรือหาหนึ่งครับหาแปดนะครับ หนึ่งแปดนี่สินะครับ ครับผม ก็ไว้พิจารณาวัดใจกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับ ที่เขามาเบิ้งไม้นะครับ พี่น้องที่เขามาเบิ้งไม้ฝากกดติดตามช่องมาดอีสาน channel ให้นำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอให้พี่น้องโชคดีครับ สวัสดีครับ